เราก็อยากจะเริ่มกันที่เรื่องของม็อบนะครับแน่นอนครับคุณสุปันเนี่ยคลุกคลีอยู่กับเรื่องม็อบอย่างดีทีเดียวนะครับก็คงจะต้องมาขอความรู้กับคุณสุปันหน่อยคุณสุปันมองวิวัฒนาการของม็อบยังไงครับจากปี 2548 เราเห็นม็อบพันธมิตรแล้วก็ลงเอยด้วยการเกิดรัฐประหารคปค.นะครับในปี 2549 แล้วพอถัดมาเนี่ยม็อบกปปส.ในปี 2553 ต่อเนื่องมาถึง 56 มันก็ลงเอยด้วยการรัฐประหารคสช.ในปี
ครับ ฮะ
57 คราวนี้เนี่ยม็อบประชาชนปลดแอกนี่มันจะลงเอยด้วยอะไรครับคุณสุพันธ์
ครับ ฮะ
มันหนาวไหมมันเสียวไหมเนี่ย
คือ ถ้าจะมองดูนะครับว่าเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเขาตอนนี้เขายกระดับเป็นเครือข่ายประชาชนปลดแอกแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วดูเหมือนว่ามันมีกลายเป็นสองขั้วแล้วนะคุณสุปัน
ครับ
ชัดๆอยู่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผม ลองมาไล่เรียงดูเนี่ยนะครับ มีฝ่ายปลดแอกเนี่ยนะครับขั้วปลดแอกก็คือมีประชาชนปลดแอกมีเยาวชนปลดแอกมีเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองหรือคนส.นะครับแล้วก็มีสนท.นะครับก็คือสหพันธ์นักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยอันนี้ขั้วที่อยู่ในฝ่ายปลดแอกแล้ว
ครับ
ขั้วที่อยู่ตรงข้ามกับปลดแอกเนี่ยตอนนี้ก็มีการรวมตัวกันแล้วก็เรียกขานชื่อเสียงของกลุ่มนี้ว่าศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนปกป้องสถาบันมีวงเล็บว่าตัวย่อคือสอปส.ตอนนี้มันยกระดับมาถึงขั้นนี้แล้วคุณสุปัน
ครับ คือถ้ามองผมมองเรื่องของปรากฏการณ์การชุมนุมนะครับที่เริ่มต้นจากเครือข่ายเยาวชน ปลดแอกเนี่ย
ครับ
ผมเห็น อะไรในหลายมิตินะครับในการเคลื่อนไหว
อืม
ครั้งนี้ก็คือว่าต้องบอกว่าการออกแบบ
ครับ
นะครับการวางจังหวะก้าวของการ เคลื่อนไหวการชุมนุมครั้งนี้ต้องบอกว่า คนออกแบบหรือคณะเสนาธิการที่ออกแบบเนี่ยเก่งมาก เก่ง
อืมครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องของการวางจังหวะก้าวทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนยกระดับ
อืม
มาสู่เรื่องของการประสานแนวร่วมเครือข่ายประชาชนปลดแอกนักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยผมถือว่าทำเป็นขั้นเป็นตอนมากนะครับ
อืม ครับอืม
เราจะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่อง ของการชุมนุมในการที่จะ ขอแก้รัฐธรรมนูญ ขออนุญาตใช้คำแบบที่
ครับ
นักเคลื่อนไหวหรือว่าในกลุ่มผู้ชุมนุมใช้นั่นคือขับไล่รัฐบาล
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยมันสลัด
อืม
ภาพ ของการสานต่อรัฐบาลทหารของคสช.ไม่หมด
ครับ
นะครับ ก็มีการมาตอนแรกเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะกระท่อนกระแท่นอยู่บ้าง
อืม
นะฮะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็ใช้แฟลชม็อบคือชุมนุมแบบเหมือนที่เราเคยวิเคราะห์กันแหละว่าแสงแฟลชวาบแล้วหายไปวาบแล้วหายไป
ครับ อ่า ครับ
แต่คราวนี้ปรากฏว่าในการชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนผู้เข้าร่วม
อืม
นะครับจำนวนผู้เข้าร่วมเนี่ยมันก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น
ใช่
นะครับแล้วเขาก็ ขยายเวลาในการชุมนุมในแต่ละครั้งได้มากขึ้น ถ้านักวิเคราะห์ หรือกลุ่มผู้ชุมนุมหรือฝ่ายที่เห็นต่างมองว่าเอ้ยจุดไม่ติดหรอกแบบนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วมองในมุมกลับนั่นคือการสั่งสมชัยชนะ
อืม ครับ
ในการสั่งสมชัยชนะนั่นก็คือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการชุมนุมในการสร้างเงื่อนไขของการชุมนุมครั้งต่อๆไปครั้งต่อๆไปครั้งต่อๆไป
อืม
นะแล้วก็เมื่อสร้างความมั่นใจว่าการชุมนุมเนี่ยมันไม่นำไปสู่อันตรายมันไม่สู่การล้อมจับหรือการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหรือว่ากลไกของ ทหารตำรวจ รวมไปจนถึง นะครับไม่มีการก่อกวนเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มคนเนี่ยมั่นใจมากขึ้นในการที่จะออกมาร่วมการชุมนุมนะ
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยมีการเสนอข้อเรียกร้องที่แหลมคมขึ้นแล้ว
ครับ
อย่างที่คุณศักดิ์ชัยบอกท่านผู้ชมนะถ้าเราไปย้อนดูข้อเรียกร้อง ข้อเสนอต่างๆเนี่ย จะแตกต่างเนี่ยอันนี้ผมมองในมิติการเมืองก่อนนะ
ครับ
ยังไม่มองมิติที่เรื่องของสถาบันนะ
อ่าฮะ
ในมิติการเมืองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าข้อเรียกร้องชุดหลังเนี่ยที่อยู่ใน10 ข้อเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
เขาเรียกว่าข้อเรียกร้องทางการและข้อเสนอทางการที่ออกมา10ข้อที่แถลงการเนี่ยนะเรียกร้องเนี่ย
ครับอืม
มันจะปิดจุดบอดของการเคลื่อนไหวในแต่ละครั้งมาหมดเลย
อ๋อ เอออันนี้ต้อง
ไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ
ขอความรู้เพิ่มเติมแล้วอ่าครับเออไม่เอารัฐบาลแห่งชาติอ่าฮะ
ไม่ คือพูดง่ายต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่อย่างเดียวเท่านั้น
ครับอืม
นะคือปิดไม่เอารัฐบาลแห่งชาติไม่เอานู่นไม่เอานี่ซึ่งที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปดูปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวเนี่ยคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมจะเห็นว่าเวลาเคลื่อนไหวมามันก็มาจบที่ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญโดยสัดส่วนมาอย่างนั้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ อ่า
จนเราได้รัฐธรรมนูญที่หลายคนเข้าใจผมเองก็เข้าใจนะ
ครับ อืม
ว่ารัฐธรรมนูญปี
อืม
40 เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด
ครับ อืม
นะครับที่ช่วงชีวิตนี้ได้เห็น
ครับ
นะ
อืม
ปรากฏว่า มาปรากฏว่าคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมฮะในรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขที่ว่าต้องตั้ง
อืม
ต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่เมื่อรัฐบาลของคุณทักษิณเข้ามาเนี่ย
ครับ
รัฐบาลคุณทักษิณเมื่อเข้ามาอยู่ในอำนาจรัฐเนี่ยก็จะเห็นปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่บอกแบบนี้ลำบาก
อ่า อ่าฮะ
ก็ไม่ตอบสนองกลไก
ครับ
ในการที่จะต้องไปดำเนินการต่อ
อืม
ใช่ไหมฮะก็ทำให้รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันเลยติดไง
อืม
นะครับไม่ไปถึงดวงดาวแต่มันก็ถือว่ามันเป็นการเปิดช่องว่าง นะครับเปิดพื้นที่กับภาคประชาสังคมเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเยอะที่สุด
ครับ อ่าฮะ
แต่ เมื่อมีส่วนร่วมเยอะมากที่สุดนะครับเมื่อขยับปรับเคลื่อนอะไรเนี่ยกลไกของรัฐสภาที่คุณทักษิณเป็นเสียงข้างมากในรัฐสภาเนี่ย
อืม
ก็จะกุมกลไกในการจัดการไม่หมด
ครับ
มันเลยมีวาทกรรมของการเคลื่อนไหวในการต่อต้านรัฐบาลคุณทักษิณในขณะนั้นว่า
อืม
เผด็จการรัฐสภา
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ก่อนหน้านี้เวลาเราสู้กับรัฐบาลทหาร จนกลายเป็นนิยามผูกขาดขีดเส้นใต้ว่ารัฐบาลใด นะครับที่มาจากทหารเป็นผู้แต่งตั้ง นะครับหรือทหารเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจแล้วตั้งรัฐบาลขึ้นมานั่นคือรัฐบาลเผด็จการ
อืม ครับ
มาเลยมีนิยาม ที่ผมบอกไงมีนิยามว่าถ้าทหารเข้ามามีบทบาททางการเมืองนี่คือเผด็จการ
อืม
แล้วนิยามนี้ก็ไม่ได้ถูกล้างไป
ครับ
แม้ว่าพยายามจะทำได้หลายอย่างนะครับมันก็ไม่ได้ถูกล้างไป พอมาถึงมันก็เลยเป็นวาทกรรมเผด็จการรัฐสภา
อ่า อือฮึ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งมันเขย่า รัฐบาลทักษิณได้
อืม
ใช่ไหมฮะจนมาถึงเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ
รัฐบาลทักษิณไปมันก็อีหลอบเดิมตั้งสสร
ครับ อือฮึ อืม
อันนี้ผมท่านผู้ชมคุณศักดิ์ชัยคิดตามไปด้วยกันนะ
ครับ
ถ้าเห็นต่างเห็นแย้งอะไรก็ เนี่ยนะ ส่งข้อความความคิดเห็นเข้ามา
ครับ
คือพอปฏิวัติรัฐประหารตั้งสสรก็จะต้องสัดส่วนอย่างนั้นสัดส่วนอย่างนี้แต่พอร่างออกมาเนี่ย
อืม
คำหนึ่งของนักกฎหมายก็พูดไว้ชนชั้นใดล่างชนชั้นใดเขียนกฎหมายก็เอื้อต่อชนชั้นนั้นใช่ไหมฮะ
อือฮึ
มันก็มาอีหลอบเดิม
ครับ
เราก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้ง
อืม
เราก็ได้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
ครับ
มันก็คือไอ้นักการเมืองที่ทหารไปปฏิวัติเข้ามานั่นแหละ
อืม อืม
เข้ามาเป็นรัฐมนตรี
ครับ อ่า
มีบทบาทในสภา
อืม
อำนาจบริหารเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ใช่ไหมฮะ เข้ามาสู่สภากลุ่มกลไกทั้งหมด ถามว่า
อืม
มันก็กลับไปสู่วงจรเดิม
ครับ
วงจรเดิมที่ณวันหนึ่งประชาชนบางกลุ่มบางก้อนเฮ
แต่ว่า ครับ
นะครับในการที่ทหารเข้ามาปฏิวัติรัฐประหารบอกเอาละล้างไพ่กันสักที
อ่าฮะ อืม
ทหารเข้ามาก็บอกต่อไปนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
เราจะสร้างประชาธิปไตย
ครับ
มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอ่ะ